สวัสดีครับช่อง YouTube อดุล Channel พี่น้องวันนี้เอา เจ้าเยียลูกเจ้าเยียแหละพี่น้องเนี่ยลูกตัวนี้แหละ ปีกหักพี่น้องปีกอันนี้ เอาง่ายเขาว่าปีกหักพี่น้องบ่มีสภาพ ก็เลย เอามา อันนี้ แบ่งทำสายพี่น้องแบ่งทำสาย ตัวนี้ลูกเจ้าเยียแบ่งทำสายได้อพี่น้อง พ่อได้ค่าเขาพี่น้องพ่อได้ค่าเขา แบ่งทำสายพ่อได้ค่าเขา เจ้าเยีย ตอนนี้ไก่7ไก่8 เดือนสิ9 เดือนแล้วพี่น้อง8 เดือนจะ9 เดือน ตัวนี้แบ่งทำสาย ปีกเป็นบอดี้พี่น้องปีกบอดี้ ร้อยประมาณสอง ตอนนี้24 25 25พี่น้องต้น น่าจะ26 27แล้วพี่น้องแค่นั้น แบ่งทำสายพี่น้องตัวนี้เป็นพม่านะพี่น้องเด้อเป็นพม่ามีเหลี่ยม ตัวนี้มีเหลี่ยมพี่น้อง แค่หู พม่ามีเหลี่ยม ขยับวิ่ง ชิ่งเตะพี่น้องตัวนี้มีเหลี่ยมตัวนี้มีเหลี่ยม พม่ามีเหลี่ยมตัวนี้ แต่ปีเพิ่น บ่เป็นอย่างนี้ป้านนี่บ่เหลือได้พี่น้อง แบ่งออกไปหมดแล้วชุดนี้นี่แหละลูกตัวนี้แหละพี่น้องท้ายเพิ่นเบิ่งเนี่ย นี่พี่น้องลูกจะเยี่ยตัวนี้แหละพี่น้องเนี่ย ชุดนี้เบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ตัวเดียวนี่แหละ ตัวนี้เหลือเจ้าเหยียบนี่แหละบ่มีสภาพปีกเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ทำสายแต่อย่างเดียวพี่น้อง ชุดนี้มี5 ตัวแบ่งออกหมดแล้วพี่น้อง ว่า มีปัญหาอยู่ที่ว่าปีก พี่น้องแต่น้อยๆบ่ได้ ปีกเพิ่น เอาง่ายๆไก่ปีกพิการพี่น้องปีกเพิ่นพิการ ตัวนี้ไก่8 ถึง 9 เดือนพี่น้องก็ นี่พี่น้อง ต่อกำลังออก เป็นไก่นม เป็นเจ้าเยียลูกเจ้าเยีย ตัวนี้เหลี่ยมดีพี่น้องตัวนี้ เข้าวิ่งออกเข้าวิ่งออกพี่น้อง โยกโยกตบ ตัวนี้ พอได้แบ่งพอได้ค่าเข่าพี่น้อง ขอแค่ค่าข้าวพี่น้อง บ่ ตัวนี้แบ่งเบาๆเลยพี่น้อง ไม่ตัวนี้แบ่งพอได้ค่าเข่าพี่น้องค่าเข่าใกล้หน่อย เยีย เยียสวยๆพี่น้อง ตัวนี้ ติดแข้งติดขาสวยแห้งพี่น้องแต่ว่า ติดเยอะอย่างเดียว ฉีกเพิ่นนะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 25 อะไรอยู่พี่น้อง 25 อะไรอยู่ ปี 25 ได้อยู่ก็อยู่ประมาณ 26 27 นี่ โตได้อีก บ่เตี้ยบ่สูงพี่น้อง สมส่วน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจทำคลิป จะได้ไว้เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ